เดี๋ยวจะพาดูอีกสักรอบนะครับ ต้นนี้คือต้น สุดท้ายของแถวนี้นะครับเป็นเพศเมียแต่ว่า มีลูกแต่ว่าผสมไม่ติดหมดนะครับผสมไม่ติดหมด นะครับ ก็ยัง ก็นี่แหละครับ ไม่ได้ผสมเอง เพราะว่าเรา สอนให้เขาผสม สอนแล้วก็ปล่อยเลยแต่ว่าโดยปกติผมก็ไม่ได้ เวลาผมไปเรียนการผสมเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกเขาก็ไม่ได้สอนผมอะไรเขาก็บอกดูตัวอย่างจบ ก็กลับมาก็ทำเองนะครับทำเอง แล้วก็ ปีแรกก็ฝันว่ามันจะได้ผลนะครับฝันว่ามันจะได้ผล นะครับก็ต้นนี้ก็ ปีนี้มีอยู่สองช่อนะครับมีอยู่สองช่อ จะได้กินไม่ได้กินก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ มีอยู่สองช่อ นะครับ ออกที่หลังนะครับต้นนี้ออกที่หลังสุด นะครับก็ มีช่อให้ได้ชมนะครับ ไปชมต้นอื่นบ้างนะครับ ชมเฉพาะต้นตัวเมียนะครับชมเฉพาะต้นตัวเมีย เดี๋ยวขอเก็บขากล้องนิดหนึ่ง นะครับมันเกะกะ เพราะว่าถ้ามันไม่ได้ใช้แล้ว เอาไว้ก็เกะกะนะครับ นะครับก็ แบบเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ต้นนี้นะครับ เป็นอีกต้นหนึ่งที่ไม่ได้ดูว่าเขายังไม่แสดงเพศอะไรออกมาเลยนะครับเขายังไม่ได้แสดงเพศเลยว่าเขาเป็น เพศ ผู้หรือเพศเมียนะครับก็เลย ผ่านนะครับก็มีทั้งสรุปทั้งหมดที่ยังไม่แสดงเพศเลย ยังไม่ได้บอกว่าเพศอะไรเลยเนี่ย มันจะมีอยู่6ต้นนะครับต้น1 2 3 4 5 6ต้นนะครับ6ต้นนี้ยังไม่บอกบ่งบอกถึงเพศ ที่ผมพูดแล้วว่า สาเหตุที่มันไม่ได้แสดงเพศเนี่ย มันเป็นเพราะว่า ต้นพวกนี้อยู่ในร่มนะครับ อินทผลัมเนี่ยถ้าปลูกอยู่ในร่ม เขาจะไม่ออกดอกออกผลนะครับนี่คือ ต้นยางนานะครับต้นนี้ต้นยางนา อินทผลัมต้นนี้จะอยู่ใต้ต้นยางนากับต้นมะขาม นะครับก็ไม่ได้ออกดอกออกผลอะไรนะครับยังไม่แสดงเพศ ต้นนี้ นะครับต้นนี้ เป็นเพศเมียนะครับเป็นเพศเมีย คือแสดงเพศแล้วแหละพูดง่ายๆแสดงเพศแล้ว ลูกหวานพอสมควรนะครับ ต้นนี้ ออกลูกครั้งแรกเมื่อ2 ปีที่แล้ว3 ปีที่แล้ว ออกมาแล้วปีแรกออกดกทีเดียว ปีที่สองปีที่ พอปีต่อมาถัดมา2 ปีไม่ออก ดอกไม่ออกมรรคออกผลนะครับ ปีนี้ ออกมรรคออกผลแล้วออกดอกแล้วนะครับออกดอกแล้ว ออกดอกแล้วนะครับออกดอกแล้วไม่รู้ว่า คงไม่ออกแล้วล่ะคงปีนี้คงได้ดอกเดียวนี่แหละนะครับได้ดอกเดียวนี่แหละ ผสม การผสมก็ ดูห่างๆนี่นะครับดูห่างๆเนี่ยก็คงจะติดดีนะครับคงจะติดดี ต้องดูใกล้ๆทีให้มันโตกว่านี้อีกหน่อยนะครับ ต้นเนี้ย เป็นต้นที่แปลกกว่าต้นอื่น ลูกจะเขียวลูกจะเขียว ลูกเขียวมากนะครับลูกออกมาสีเขียว พอ มีลูกออกมาแล้วเป็นสีเขียวพอสีเขียวแล้ว ก็เขียวไปยิ่งเขียวขึ้นเขียวขึ้นและ ตอนใกล้จะสุกจะกลายเป็นสีจะ ลูกจะออกมาเป็นสีม่วงนะครับเป็นสีม่วงก็สวยครับ หวานอร่อย นะครับ ต้นนี้เป็นต้นเพศเมียนะครับต้นเพศเมียนะครับ อันนี้เป็นต้น แขนงนะครับต้นแม่ ออกลูกมา ดกทีเดียว นะครับออกลูกมาดกทีเดียว เสร็จแล้ว ด้วงจัดการซะเรียบร้อยตายนะครับก็เหลือแขนง ไว้ต้นหนึ่งก็เลยเก็บไว้นะครับเก็บไว้เพราะว่าเป็น ต้นตัวเมียนะครับ ต้นนี้นะครับต้นนี้ ก็เป็นพันธุ์บาฮีนะครับเป็นพันธุ์บาฮี นะครับเป็นพันธุ์บาฮี ก็ ลูกก็ ต้นนี้จะหวานกรอบอร่อยมากนะครับต้นนี้จะอร่อย แต่ว่ารู้สึกว่า เมื่อวานนี้ผมบอกให้เขา ห่อใหม่เขาก็มาห่อใหม่แต่ว่า คง ไม่เข้าใจนะครับ คงต้องคุยกันนะครับเดี๋ยวขอเก็บ ลูกที่ร่วงก่อน ลูกที่ร่วง บอกให้เขาเอาไปตำเขาไม่ตำแล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่ตำแล้ว นะครับเขาไม่ตำแล้ว เขาไม่ตำแล้วทำไมไม่ตำเขาบอก จิ้มน้ำพริกอร่อย นะครับ ผมไม่เข้าใจ ผมพูดไม่ค่อยเข้าใจภาษานะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวลองคุยกันใหม่ นะครับ ขอเก็บก่อน <laughs> ขอเก็บก่อนนะครับเก็บแล้ว จะได้ผลเท่าไหร่ก็ ค่อยคุยกันนะครับค่อยคุยกัน ไม่เสียหายใดๆนะครับไม่เสียหายใดๆโอ้ร่วงเยอะนี่ร่วงเยอะ นะครับก็ดูนะครับ ก็ดู ไม่ได้เป็นแบบที่เรา สอนเลยนี่ ไม่ได้เป็นแบบที่เราสอนเลยนะครับ ไม่ได้เป็นแบบที่เราสอนเลยนะครับ เดี๋ยวต้องมารีไวล์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับไม่อย่าไปซีเรียสมัน ถ้าอยากจะได้กิน ก็ต้องทำตามวิธีการเขาเพราะอินทผลัมเนี่ย เขาจะเป็นพืชที่ มีระเบียบพอสมควรถ้าไม่มีระเบียบถ้าไม่ถูกต้องเนี่ย เขาก็ออกดอกแล้วเขาก็ร่วงหล่นหมด นะครับเนี่ยร่วงหล่นหมด นี่ร่วงหล่นเยอะทีเดียวนะครับ ก็ผมก็เลยกินไอ้ที่มันหล่นๆนี่ละ นะครับกินที่มันหล่นๆนี่ละ พอจะไป ตำน้ำพริกได้นะครับนี่ก็เห็นนะครับ เห็นนะครับ จะไม่รู้ว่าหล่นอีกเท่าไหร่นะครับ ต้นนี้เป็นต้นบาฮีนะครับบาฮีพันธุ์บาฮี ต้นนี้ก็บาฮีเหมือนกันต้นบาฮีเหมือนกัน เพื่อนจะทำอย่างเงี้ยไม่รู้ว่า ทำรูไว้ทำอะไรนะครับทำรูไว้ทำอะไรอันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ ต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้เขาดู นะครับ เขาจะทำรูไว้ไม่รู้ทำรูไว้ทำไมนะครับ ทำรูไว้ทำไมนะครับมันไม่ต้องมีรู นะครับ ไม่ต้องมีรูเนี่ยเห็นไหม นี่คือส่วนที่ทำให้มันเสีย เนี่ยลูกมันใหญ่มากนะครับเนี่ยลูกมันใหญ่มาก โอ้คง ไม่ค่อยได้ กินเท่าไหร่เมื่อวานนี้ให้เขามาห่อต้นนี้ เป็นพิเศษ ลูกมันเมื่อลูกมันน่า โตเต็มที่แล้วเนี่ย ลูกมันจะประมาณเท่า ไข่ไก่เบอร์3นะครับไข่ไก่เบอร์3อ๋อนี่เขาเอาอันนี้มาหุ้มไว้เฉยๆโอเค ต้นนี้พอใช้ได้ แต่ว่า ยังไม่ใช้ได้ต้องเอามาเย็บตรงนี้ เย็บไป เนี่ยเห็นไหมมันลอดออกไปมันลอดออกไปแล้วครับเนี่ย ก็โอเคครับก็โอเคเดี๋ยว ถ้าแก้ไขได้แก้ไขใหม่นะครับไม่เป็นไร เขาไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจ นะครับ สาเหตุ ที่ต้องพิถีพิถันมากๆเนี่ย อันนี้เป็นต้นตัวผู้นะครับเป็นต้นตัวผู้ นะครับเป็นต้นตัวผู้ นะครับเป็นต้นตัวผู้นี่ก็ต้นตัวผู้ ที่ไม่อันนี้ไม่ได้ เก็บเกสรไปนะครับไม่ได้เก็บเกสรไป นะครับเกสรของตัวผู้ก็จะเป็นแบบนี้แหละ เมื่อไม่เก็บไปมันก็จะคล้ายๆว่ามันก็จะมี คล้ายๆว่ามันจะมีก้านเกสรมีผลเหมือนกันแต่ว่า ผลของตัวผู้นะก็ผลเล็กๆนี่แหละแล้วก็จะฝ่อไป นะครับแล้วก็จะฝ่อไป นะครับก็วันนี้ก็พาดู กันพอสมควรนะครับพาดูกันพอสมควร นะครับ ก็จะขอ ลงคลิปแค่นี้นะครับลงคลิปแค่นี้ ก่อนจะจากกันนะครับก่อนจะจากกันก็ฝากคลิปด้วยฝากช่องด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งให้เป็นสีดำเลยแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องของค้ำคูณ194 Thawin และก็ช่องของชวลาแม่กระต้อย นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ